ละครวงเวียนหัวใจเป็นรายการต่อไปเลยนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ค่ะ โยนิโสสังวิธาเนนะสุขังปัปโปติ บัณฑิตมีความสุข เพราะรู้จักวิธีจัดการ
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับไปดูภาพมุมสูงนะครับของแม่น้ำตีเอเต้นะครับซึ่งเป็นแม่น้ำสายที่ใหญ่ที่สุดในรัฐเซาเปาลูของประเทศบราซิลครับที่เกิดการปนเปื้อนสารพิษที่คาดกันว่าจะเป็นสารซักฟอกและของเสียจากสารเคมีตกค้างต่างๆ ที่ไม่ผ่านการบำบัดก่อนถูกปล่อยทิ้งลงสู่แม่น้ำครับทำให้เกิดเป็นฟองโฟมสีขาวและส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วบริเวณลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ